สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวจิราภรณ์ปิดตาสัง วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรมแทรกรูปภาพในโปรแกรม Microsoft Word ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมีโปรแกรม Microsoft Word แล้วเราก็เปิดโปรแกรมนั้นขึ้นมาค่ะ ค่ะ เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ การแทรกรูปภาพมี 3 วิธีคือ 1. การแทรกจากแฟ้ม 2. การแทรกจากภาพตัดปะ 3. การแทรกจากเว็บเพจค่ะ บางครั้งนะคะ อาจารย์ได้ให้การบ้านเราโดยการที่ให้เราไปทำรายงานมา1ชิ้น พร้อมกับกำกับว่ารายงานเล่มนี้ต้องมีรูปภาพประกอบด้วยนะ และรูปภาพประกอบนี้ต้องตรงกับเนื้อหารายงานที่ทำ เพื่อนๆบางคนอาจจะทำไม่เป็นและคิดว่า การที่จะเอารูปมาใส่นั้นน่ะ มันยาก แต่กุ๊กจะบอกว่ามันไม่ยากเลยนะคะ เราลองมาทำตามพร้อมกันดูก็ได้ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างเช่นนี่ อันนี้เพื่อนๆได้พิมพ์ข้อความไว้แล้วนะคะ คืออันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสมาชิกของ6/10 กุ๊กก็จะเอารูปภาพเกี่ยวกับสมาชิก6/10 นะคะ โดยกุ๊กจะใช้วิธีที่1ค่ะ การแทรกจากแฟ้ม เราก็จะไปคลิกที่ Insert ค่ะ แล้วก็มาคลิกที่ Picture ค่ะ Picture นี้นะคะคือรูปภาพที่บันทึกอยู่ในคอมพิวเตอร์ หรือการที่เพื่อนๆไปโหลดออกมาจากเน็ต หรือโหลดจากโทรศัพท์มาลงคอม โหลดจากกล้องมาลงคอมนะคะ แล้วสร้างเป็นโฟลเดอร์ไว้แล้วเก็บไว้ในคอมค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ของเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ใช่รูปที่ตัวเองต้องการเลย ที่อยู่ตรงหน้าแรกนี้ เพื่อนๆก็สามารถไปหาได้จากที่เพื่อนๆเก็บไว้ เช่น My Document Picture หรือว่า Drive C Drive D นะคะ ค่ะ แต่สำหรับกุ๊กเลือกมาแล้วหนึ่งภาพ คือภาพนี้ กุ๊กสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย กับคลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้ง แล้วคลิกที่ Insert ค่ะ กุ๊กก็จะได้ภาพมาหนึ่งรูปแล้ว แต่ภาพเนี้ยมันยังเคลื่อน มันยังขยับไม่ได้ เราก็ต้องไปแก้ไข โดยไปแก้ไขที่ Format ค่ะ แล้วก็ Text Wrapping นะคะ เลือกที่ In front of text ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ย่อได้เลย ย่อเสร็จแล้ว แล้วก็มาตัดว่าเราจะวางไว้ตรงไหน จะเอาภาพใหญ่ขนาดไหนนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเสร็จแล้วสำหรับวิธีที่ 1 ส่วนวิธีที่ 2 นะคะ ก็คือ การแทรกจากภาพตัดปะค่ะ อันนี้กุ๊กทำเนื้อหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ว่าคอมพิวเตอร์คืออะไรอย่างนี้ แล้วกุ๊กอยากจะเอาภาพตัดปะมาใส่ดู ก็ทำเหมือนวิธีที่ 1 คือกุ๊กไปคลิกที่ Insert ค่ะ เสร็จแล้วกุ๊กก็มาคลิกที่ Clip Art ค่ะ Clip Art คือภาพตัดปะนะคะ ที่เป็นภาพที่มีอยู่ในโปรแกรมนี้ แล้วจะมีทุกเครื่องค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ของเพื่อนๆบางคน ตรงนี้ยังอาจจะยังไม่มีรูปภาพนะคะ ให้คลิกคำว่า go หรือไปค่ะ พอคลิกแล้วนะคะ รูปภาพก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ แต่รูปภาพมันก็บางรูปก็อาจจะไม่ตรงกับเนื้อหาที่เราทำนะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่ามันตรงไหมอะไรอย่างนี้ กุ๊กเลือกได้แล้วหนึ่งรูป จะเอาเป็นรูปคอมนะคะ คือคอมเครื่องนี้ กุ๊กก็คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้ว มันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็ยังไม่สามารถขยับได้อีก เราก็ต้องไปปรับเปลี่ยนเหมือนเดิมที่ Format ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ตัวเดิมค่ะ ค่ะ นี่ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับวิธีที่ 2 ค่ะ ส่วนวิธีที่ 3 นะคะ คือการที่เพื่อนๆ ก็ได้พิมพ์รายละเอียดทุกอย่างลงไปหมดแล้ว แล้วคราวนี้ ในคอมก็ไม่มีรูปภาพที่เกี่ยวกับ รายงานชิ้นนี้เลย ใน ภาพตัดปะก็ไม่มีเลย เพื่อนๆก็เลยต้องไปหาจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ คือการที่เราเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ค้นหารูปภาพสุดท้าย อุ๊ย เรามาเจอรูปภาพนี้นะคะ ซึ่งมันตรงกับเนื้อหาที่เราได้ทำไว้ เราก็จะเอาภาพนี้แหละ เราก็คลิกขวาค่ะ แล้วคลิกคำว่า copy ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาที่หน้า Word ค่ะ แล้วเราก็เอารูปที่ เราไปก๊อปไว้มาวางโดยการคลิกขวา แล้วคลิกที่ Paste หรือวางค่ะ เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้รูปภาพและเนื้อหาที่สอดคล้องกันแล้วนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันคิดว่าคลิปการสอนครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ